คำขวัญเพื่อชาติที่ทำลายเศรษฐกิจจนพังพินาศ เผด็จการอีดีอามินประกาศสงครามเศรษฐกิจในปี 1972 ภายใต้คำขวัญเอากลับคืนแผ่นดินแม่ เขาสั่งขับไล่ชาวเอเชียหลายหมื่นคนออกจากยูกันดา ยึดธุรกิจกว่า 5,000 แห่ง ตั้งแต่โรงงาน ฟาร์มกาแฟ ไปจนถึงร้านค้าขนาดเล็ก ทุกอย่างถูกโอนไปอยู่ในมือของคนที่เขาเรียกว่าคนยูกันดาแท้ในทันที มันคือการเปลี่ยนแปลงกรรมสิทธิ์ครั้งใหญ่ที่ถูกนำเสนอว่าเป็นการกระทำเพื่อประชาชน ทว่าผลลัพธ์กลับเป็นหายนะ เจ้าของกิจการใหม่กว่าร้อยละ 90 ขาดความรู้ความเข้าใจโดยสิ้นเชิง พวกเขาไม่รู้จักการทำบัญชี ไม่มีความสามารถในการนำเข้า และไม่เข้าใจกลไกทางการเงิน ภายในเวลาเพียง 3 ปี เศรษฐกิจที่เคยแข็งแกร่งของยูกันดาถึงกับล่มสลาย ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศดิ่งลงติดลบอย่างต่อเนื่อง สินค้าอุปโภคบริโภคขาดแคลนอย่างรุนแรงทั่วทุกแห่ง ภาวะเงินเฟ้อพุ่งสูงทะยานเกินกว่า 1,000% จากประเทศผู้ส่งออกกาแฟรายใหญ่ของโลก ยูกันดากลับกลายเป็นหนึ่งในชาติที่ยากจนที่สุด แม้ในท้ายที่สุดกองทัพจะเข้ามาควบคุมกิจการ แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายลงจากการคอร์รัปชันที่กัดกินทุกภาคส่วน ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นชัดเจนว่า การยึดอำนาจการบริหารจากผู้มีประสบการณ์ ส่งต่อให้ผู้ที่ไม่พร้อม ไม่เคยนำไปสู่ความสำเร็จ บทเรียนจากยูกันดาคือเสียงเตือนที่ดังก้องมาถึงปัจจุบัน การนำคำขวัญเพื่อชาติมาใช้ในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจอย่างฉับพลัน โดยปราศจากการเตรียมความพร้อม ย่อมนำไปสู่ความเสี่ยงที่จะทำลายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของประเทศ สถานการณ์เช่นนี้อาจก่อให้เกิดภาวะขาดแคลนพลังงาน คุณภาพตกต่ำ ราคาในตลาดมืดพุ่งสูงขึ้น และการทุจริตที่ระบาดหนักยิ่งขึ้น ท้ายที่สุดแล้วคำขวัญที่สวยหรู กลายเป็นเพียงเครื่องมือให้ชนชั้นนำบางกลุ่ม สร้างความมั่งคั่งบนความทุกข์ยากของประชาชน ประชาชนคือผู้ที่ต้องจ่ายราคาแพงที่สุดให้กับการตัดสินใจที่ผิดพลาดเหล่านั้นเสมอ KhuiHaiFang จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม กดไลค์ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือน KhuiHaiFang